สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้นะคะ วันนี้นะมีรถหน่วยงานปลดระวางมามารีวิวให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาอยู่นะคะ บอกเลยนะว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota All New Camry นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ตัว G นะคะ พี่ได้รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญา เดี๋ยวเรานะคะมาดูรายละเอียดตัวรถด้านหน้ากันก่อนเลยนะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีดำเนาะตัดกับตัวรถสีเทานะคะ ช่องรับลมนะได้เป็นสีเทา แนวนอนสวยๆแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะที่เป็นโครเมียม ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเรามีให้ครบเลย สวยๆเลยนะคันนี้ ตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอย two-tone แบบนี้เลยนะ ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยดอกยางหนาๆเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้าเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างรถ นี่โครงสร้างรถเดิมๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลย รับประกันนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน มาดูในส่วนของภายในกันดีกว่า ได้กระจกแท้เดิมทุกบานของ โตโยต้า เลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะ นี่ สวยๆเลย หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะ ตัดลายไม้แบบนี้เลย ไม่มีรอย ไม่มีรอยถลอกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะ นี่กระจกโตโยต้าแท้เดิมทุกบานเลยค่ะ สวยๆเลย ห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะ ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย แอร์ตอนหลังนะคะ มีมาให้สองช่องแบบนี้นะ ปรับอากาศได้ตามใจเราเลยนะ นี่ด้านหลัง นี่ที่ชาร์จมีให้นะคะ หัวน็อตสวยๆเลยค่ะ นี่หัวน็อตสวยๆเลยนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย กระจกแท้เดิมทุกบานของโตโยต้าเลยนะนี่ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้ สี่ จุดกันเลยทีเดียวนะ ได้ป้ายทะเบียน แปดกไก่ต่อเต่าหนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครไปเลยนะคะ นี่กล้องหลังมีให้ กล้องหลังติดตัวรถมีให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าโลโก้โตโยต้าสวยๆแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังเขากว้างๆเลยนะ นี่พื้นที่ด้านหลังเขากว้างๆเลยนะ แล้วก็เบาะแถวตอนสองนะคะ สามารถเอื้อมมือมาหยิบของได้ด้วยนะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ แม่แรงยางอะไหล่เนาะเรามีให้ครบเลย มีให้ครบๆเลยนะคะ นี่ซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย รับประกันนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ไฟเบรกดวงที่สามก็จะอยู่ตรงนี้ นี่สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยคันนี้ Camry สองจุดศูนย์ จี หายากมาก นี่โครงสร้างรถฝั่งนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเช่นเดียวกันนะ เหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลย ล้อเขาสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวรถสีบรอนซ์เงินนะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆเลยค่ะ กว้างๆเลยนะ กระจกปรับลงออโต้ด้วย หัวน็อตนี่สวยๆเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ มือเปิดนะคะ ได้เป็นแบบ Smart Entry เนาะนี่ มาดูกันต่อ แผงประตูด้านหน้าก่อนเลย กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้า กระจกนะคะ ปรับขึ้นลงออโต้ทั้งสี่บานเลย อันนี้ก็เป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็โหมดการลื่นไถล พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ หรือว่ารับสายวางสายได้ตรงตัวพวงมาลัยเลย มี cruise control ให้นะคะ Paddle Shift มีให้นะคะ เลขไมล์เขาวิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโล หน้าจอ touch screen เดิมจากโรงงานนะคะ แอร์นะได้เป็นแบบออโต้ dual zone นะคะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเลย เกียร์นะคะได้เป็นแบบออโต้เนาะ อี วี Mode นะคะ Econ Mode มีให้ครบเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะ หลังคาสลูปสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังค่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ นี่สภาพเขาสวยๆแบบนี้เลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota All New Camry นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว G นะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับราคาค่าตัว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญา หากใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลย ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่างๆจากออมอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ